เอาละกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ เราก็อยู่กันกับกาชาฟรี 10 สเต็ปนะครับ มีทั้งหมด 10 วัน 10 วันวันละ 1 ครั้งนะครับ เราก็จะการันตีตัวละคร 5 ดาวในสเต็ปที่ 10 ด้วยนะฮะ 1 ตัว มาวันที่ 5 เดือน 1 ถึงวันที่ 22 เดือน 1 ครับ ก็มีเวลาอยู่นิดนึงนะ แต่คงไม่มีใครเกลือถึงขนาดว่าได้ 5 ดาวเฉพาะสเต็ปที่ 10 หรอก ยังไง 1-9 อ่ะก็ต้องได้ 5 ดาวสักตัวหนึ่งมั่งแหละเนาะ ก็ไปเดี๋ยวไปดูกัน ก็ในตู้นะฮะก็จะมีอยู่หลายตัวนะ แต่ผมก็จะขอพูดแบบ คร่าวๆประโยชน์เน้นๆของตัวนั้นๆนะครับ ก็คงไม่ได้อธิบายแบบหลักๆ แต่ก็ขอพูดทุกตัวเลยนะฮะเผื่อใครสงสัยนะยูมิจิกะครับตัว drop 3ครับน้ำหอมเล็กหยาดน้ำน้ำหอมใหญ่อะไรเงี้ยเนาะ ซุนซุนครับตัว drop 10ครับ drop น้ำหอมเล็กบวก10ครับ อิโนอุเอะฟ้าครับตัวลงสังเวียน เลนจิส้มเทศกาลปีใหม่อันนี้ตัวดันกิวอะไรไม่รู้แต่ดันกิวนั่นแหละ ลูเคียน้องไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรสักเท่าไหร่นะ คร่าวๆลงหอคอย อิจิโกะฟ้า <coughs> ตัวนี้ drop น้ำหอมแล้วก็ drop หยาดน้ำครับไม่ตายเป็นตายเกิดนะผมเล่นประจำเลยผมเลยจำได้คล่องแคล่วดีแล้วก็ค่อนข้างเก่งพอสมควร โยรุอิจิ แดงตัวนี้ drop น้ำหอม เล็กบวก5ครับ ต่อไปเป็น ฮาริเบล ตัวนี้ drop คังด้วยแล้วก็ drop น้ำหอมเล็กด้วย อิซาเนะม่วงตัวนี้ drop น้ำหอมเล็ก แล้วก็ drop น้ำหอมใหญ่หรือว่า drop หยาดน้ำนี่ผมไม่แน่ใจว่ะแต่ว่า drop น้ำหอมเล็กแน่นอนละอย่างหนึ่งต่อไปเป็นฮินาโมริโมโมะครับ drop น้ำหอมเล็กและน้ำหอมใหญ่สายตีปกติ เนลส้ม drop น้ำหอมเล็กและน้ำหอมใหญ่ครับ อุนส้มครับตัวนี้ดันกิวครับดันกิวแล้วก็แรงมากด้วยนะกิมจอเขียวน้ำหอมเล็กและน้ำหอมใหญ่ครับ ไอเซนแดงครับ ดันกิวเหมือนกันถ้า2เป็นวอลเทครอบตัวค่อนข้างดีครับเล่นได้ดีดันกิวแล้วแรงมากต่อไปเป็นโทชิโร่ส้มครับน้ำหอมเล็กและหยาดน้ำครับ มัตสึโมโต้ครับมัตสึโมโต้ มีบล็อกกระหลบหลีกของอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะ แล้วก็เล่นบ่อยอยู่นะฮะ ต่อไปเป็นน้องรูคีมีโจมตีซ้ำขณะล้มครับตัวนี้การเล่นอาจจะไม่ค่อยเยอะแต่ว่ามันเล่นได้ดี โทชิโร่แดงน้ำหอมเล็กและหยาดน้ำ นางเอกของเรา อิโนอุเอะน้ำหอมเล็กครับแชทมีบล็อกการหลบหลีกของอะไรสักอย่างเหมือนกันผมก็จำไม่ได้ แล้วก็เล่นได้ดีมากๆครับมีฮิวหมู่มีฮิวดีมี vortex รอบตัวสายตีปกติที่เล่นโคตรจะดี อิชิโกะฟ้าอายาคาชิครับตัวนี้แรงมาก แต่การเล่นอาจจะไม่ได้ใช้อะไรหลากหลายสักเท่าไหร่ ชูเฮเขียวดันกิว กิมจอฟ้าน้ำหอมเล็ก งินแดงดันกิว ลูเคียม่วงไม่แน่ใจครับ ป้าอุโนะ ป้าอุโนะฮนะฟ้าตัวนี้น้ำหอมเล็กครับ ลิสะ หรือว่านานาโอะวะเนี่ยตัวนี้น้ำหอมเล็กเช่นกัน อิจิโกะไว้ตัวนี้สายตีปกติไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรสักเท่าไหร่ครับแต่เล่นได้ดีนะได้ลงหอคอยแน่นอน ไอ้เจ้างินไม่ใช่งินดิอะไรวะ ไอ้ ชื่ออะไรวะเนี่ยนึกไม่ออกฮิราโกะชินจิ ตัวนี้เป็นภาคอายาคาชิครับก็ไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่แต่มีข้อดีคือ มันมีติดสถานะทุก5วิครับ ต่อไปมาชิโร่ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับ อีกตัวหนึ่ง ใครอยู่เนี่ยเนมหรือเปล่าไม่แน่ใจวะตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานครับ โยรุอิจิก็ไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรสักเท่าไหร่เหมือนกันครับ ฮินาโมริโมโมะน้ำหอมเล็กครับปัจจุบันเล่นไม่ค่อยได้แล้วนะ มัตสึโมโตะไม่ค่อยแน่ใจครับแล้วก็ ลิกะไม่ใช่ลิกะดิลิกะมันเรื่อง ไอ้นี่ละมหาเวทละไอตัวนี้มัน เลลูกะเลลูกะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานครับ ตัวไหนที่ผมไม่ค่อยได้ใช้งานนะผมจะไม่รู้นะแบบมันก็มีประโยชน์ที่ว่าไม่ค่อยตรงตัวมันอาจจะแค่ลงหอคอยหรือว่าอะไรประมาณนี้ ก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้แหละครับตัวที่ผมรู้ชัดเจนก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปตัวที่แบบไม่ค่อยได้ใช้งานก็มันก็ไม่ค่อยได้มีประโยชน์หรืออะไรสักเท่าไหร่ ก็มันมีทั้งหมด10 สเต็ปนะฮะ1ถึง10นะฮะเราก็มันจะการันตี5ดาวในสเต็ปที่10นะครับส่วนสเต็ปอื่นเราก็มีโอกาสได้ แต่ก็อาจจะไม่ได้ครับดวงดีเราก็จะได้บ่อยหน่อยดวงไม่ดีเราก็จะได้ในสเต็ปที่10สเต็ปเดียวก็อย่าไปท้อใจน้อยใจมันปกติของการเปิดกาชานะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับ